ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตู้เชื่อม MIG หนึ่งสี่ศูนย์ Plus ของ ANDELI ราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาท สามพัน ไม่เกินนี้ครับ อุปกรณ์มีสายกราวนะครับ สายเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ สายเชื่อม MIG อะไหล่หัวเชื่อม MIG นะครับ หน้ากากเชื่อม ลวดเชื่อม MIG แบบฟักคอไม่ใช้แก๊สนะครับ แปรงลวดแล้วก็น้ำยาจุ่มหัว MIG นะครับ ทั้งหมดนี้ก็สามารถเก็บไว้ในกล่องที่เขาให้มาได้เลย การต่อในระบบเชื่อม MIG นะครับ สายกาวอยู่ที่ขั้วบวก สายเชื่อม MIG เขาจะมีอยู่สองหัวนะครับ สายเชื่อมกับสายไฟก็ต่อตามหัวได้เลยนะครับ ลวดเชื่อมที่ให้มาเนี่ยจะเป็นขนาด หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เราจะต้องหันโลนำลวดนะครับ เอาร่อง หนึ่งจุดศูนย์ ไว้ด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลวดเข้าไปให้ตรงร่องนะครับ แล้วค่อยๆเอาลวดเข้าไปในสายเชื่อม การปรับนะครับ เขาจะมีฟังก์ชันมาให้ทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะครับ เป็น MIG สอง เอ็ม เอ็ม เอ หนึ่ง แล้วก็ Lipstick อีกหนึ่งครับ สามารถปรับเลือกโหมดด้วยการกดตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันแรกเป็นแบบ MIG Auto นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยคำนวณการปรับให้เราแบบ auto นะครับ เวลาที่เราปรับปุ่มแอมนะครับ ตัวโวลต์เขาก็จะปรับตามให้เราเลย ส่วนแบบ manual นะครับ ก็คือเราจะต้องปรับทั้งโวลต์แล้วก็แอมด้วยตัวเองนะครับ ส่วน เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ปรับแอมด้านขวาเขาก็จะคำนวณความหนาของเหล็กให้ด้วยนะครับ ปรับได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์นะครับ ความหนาของเหล็กได้ถึง ห้า มิลครับ ด้านบนนะครับ เลือกขนาดลวดตามที่เราใช้นะครับ ของเราก็ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ เราก็เลือกไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ ครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ถ้าเรากดค้าง ห้า วิก็จะเป็นการเลือกระบบ สอง ที หรือว่า สี่ ที นะครับ สอง ที ก็คือกดเชื่อมปล่อยหยุดนะครับ สี่ ที ก็คือกดปล่อยเชื่อมกดปล่อยหยุดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มฟีดลวดนะครับ ในกรณีที่ใส่ลวดหรือว่าถอดลวดซ่อมหัวเชื่อมอะไรประมาณนี้ก็กดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเร็วกว่าการกดที่หัวเชื่อมนะครับ สำหรับการทดลองการเชื่อมนะครับ ไฟเนี่ยไม่มีตกเลยไม่มีดับเลยนะครับ เชื่อมแบบนิ่มๆลากยาวๆได้เลย การฟีดลวดสม่ำเสมอนะครับ ไม่ตกไม่ฟรีนะครับ รอยเชื่อมที่ได้ออกมาก็ถือว่าโอเคสวยงามเลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตู้เชื่อมตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะ ราคาไม่แรงแล้วก็ฟังก์ชันแบบว่าดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ANDELI บริการหลังการขายก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับมือใหม่เชื่อมง่ายนะครับ สำหรับมืออาชีพก็ถือว่าใช้งานได้แบบว่าโอเคเลยนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันครับ